รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมครับกบวสันต์บุญหนุนในรายการรักชายเลครับ รายการรักชายเลครับเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางท้องทะเลและชายฝั่งครับและในครั้งนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมครับร่วมกันสู้วิกฤตครับการกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทยครับแต่ก่อนอื่นครับไปพบกับเรื่องราวดีๆอีกเรื่องครับในช่วงสารจากชายเลครับ
ด่วนเลยครับตอนนี้มาจากทางทะเลนะ
ในอนาคตเกิดไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเลย หมู่เก้าของตำบลแหลมฟ้าผ่านี่คงจะต้องหายไปจากแผนที่ประเทศไทยแน่นอน
ที่เราอยู่อย่างเงี้ยคือถ้ามันพังแล้วกรุงเทพก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
หลายปัจจัยภัยคุกคาม ที่ตั้งคำถามให้ค้นหาคำตอบ ปัจจุบันพื้นที่ชายฝั่งทะเลของประเทศไทยกำลังเผชิญวิกฤตปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างรุนแรง โดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งด้านอ่าวไทยตอนบนที่มีความอ่อนไหวและมีการกัดเซาะขั้นรุนแรงมากที่สุดในอัตราสูงถึง 20 เมตรต่อปี อาทิชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนจังหวัดสมุทรปราการที่กำลังจะล่มสลายกลายเป็นภาพความทรงจำในอดีต กระแสคลื่นที่ถาโถมกระแทกชายฝั่งและกำลังรุกคืบกลืนกินแผ่นดินเป็นดั่งสัญญาณเตือนที่ปลุกให้ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันเร่งหาวิถีทางแก้ไขโดยรัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญในระดับวิกฤตจึงมีมติคณะรัฐมนตรีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินแนวทางตามมาตรการต่างๆเพื่อบรรเทาและยับยั้งวิกฤตการกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทยให้เบาบางลง
กรุงเทพมหานครเนี่ยมีความเสี่ยงเป็นลำดับที่ 9 ของโลก ถ้าน้ำทะเลสูงขึ้น 1 เมตรเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจของเราประมาณ 3.3 ล้านล้านบาท แล้วจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบอย่างทั่วหน้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาและก็เป็นเรื่องที่เราเองคงจะมองข้ามไปไม่ได้ถึงแม้ว่าวันนี้เราพูดถึงอนาคตอีกหลายสิบปี แต่สิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้เพื่อหยุดยั้งปัญหา ไม่ให้เกิดผลกระทบกับรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา
ตลอดแนวชายฝั่งประเทศไทยกว่า 2,800 กิโลเมตร ทั้งด้านอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน มีพื้นที่เสี่ยงภัยระดับวิกฤตมากมายหลายจุด บางแห่งเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ บางแห่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญต่อความมั่นคงของชาติ และบางแห่งเป็นพื้นที่ป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก โดยรวมแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมา ประเทศไทยสูญเสียพื้นที่ชายฝั่งไปประมาณ 130,000 ไร่ และหากน้ำทะเลเพิ่มขึ้นในอัตรา 1 เมตรต่อปี ภายใน 5 ปี จังหวัดต่างๆ เหล่านี้จะถูกกลืนหายอยู่ใต้ผิวน้ำ
ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งกับปัญหาโลกร้อนเนี่ยนะครับตอนนี้นะฮะทุกภาคส่วนนะครับได้เข้าใจได้ตระหนักในเรื่องนี้ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาอย่างดียิ่งที่จะรักษาพื้นที่ไว้นะฮะทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรชายฝั่งทางทะเลนะครับยังคงอยู่อนุรักษ์ไว้และใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะฮะสำหรับ ลูกหลานนะครับสำหรับประเทศของเราต่อไปในอนาคต
หลายสิบปีที่ภัยเงียบรอเคาะประตูบ้านเพื่อทักทายถึงผลจากการกระทำของมนุษย์โดยรู้เท่าไม่ถึงการรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของภาวะโลกร้อนที่ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งเป็นหน่วยงานที่ต้องรักษาความมั่นคงของทรัพยากรทางทะเลให้มีความอุดมสมบูรณ์จึงได้เร่งดำเนินการในภารกิจต่างๆเพื่อป้องกันให้ชายฝั่งทะเลไทยยังคงไว้ด้วยความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน
การยื้อยุดดึงแผ่นดินเอาไว้ให้คงอยู่ ในส่วนตรงนั้นเป็นภารกิจ ที่ เราเองนะครับก็มีความเต็มใจและมีความภาคภูมิใจในการที่ได้รับจัดการในภารกิจในการป้องกันแก้ไขปัญหาวิกฤตเกี่ยวกับการกัดเซาะชายฝั่งภัยคุกคามที่การเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามเราต้องเตรียมพร้อมเอาไว้
ในอดีตซึ่งมันไม่มีทางฟื้นได้แต่ตอนนี้เราทำแล้วเราฟื้นเราสร้างป่าไปแล้ว300กว่าไร่เพราะกรมไม่ได้เดินนำ กรมเข้าไปเพื่อ support ชุมชนคิดยังไงแล้วก็มาหาข้อสรุป
แม้การแก้ไขปัญหาโดยใช้เทคโนโลยีทางวิศวกรรมศาสตร์อาจประสบความสำเร็จเฉพาะหน้าหรือด้วยวิธีทางวิศวกรรมธรรมชาติอาจส่งผลช้าเกินไปในวันนี้จึงต้องอาศัยความร่วมมืออย่างเป็นเอกภาพในทิศทางเดียวกันซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเร่งหาแนวทางการแก้ไขได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมก่อนที่ผืนแผ่นดินชายฝั่งไทยจะถูกกลืนหายไปในทะเล หลายพันปีที่ผ่านมาโลกใบนี้เปิดโอกาสให้มนุษย์ได้อยู่ดีมีสุขด้วยสิ่งที่สั่งสมมาอย่างยาวนานเมื่อการเวลาล่วงผ่านเราเบิกถอนทรัพยากรจากธนาคารธรรมชาติจนถึงเวลาที่ต้องรักษาบัญชีให้สมดุลระหว่างโลกและชีวิตของเราด้วยการประชุมเชิงปฏิบัติการสู้วิกฤตการกัดเซาะชายฝั่งทะเลและเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามจากภาวะโลกร้อนเพื่อความยั่งยืนของผืนแผ่นดินไทย
หลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับได้ชมเรื่องราวแล้วก็สถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนี้แล้วนะครับจึงเป็นที่มาครับของการจัดการประชุมในครั้งนี้ครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้ครับกำลังจะเริ่มขึ้นในช่วงหน้านี้นะครับ
เป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปหรือไม่ หากจะเก็บไว้ชื่นชมคนเดียว ร่วมอนุรักษ์ปะการังเพื่อความสวยงามของท้องทะเลไทย กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง หากไม่ช่วยกันรักษาธรรมชาติ ภาพเหล่านี้คงเหลือแค่ ความทรงจำ ความสวยงามเหล่านี้สร้างขึ้นได้ด้วยปะการังเทียม ร่วมอนุรักษ์ปะการังสมบัติของท้องทะเลไทย โดยใช้ปะการังเทียม
เราช่วยกันปลูกป่าเลยครับ
ถ้าสัตว์ทะเลพูดได้และทำอะไรได้เหมือนมนุษย์ ถ้าอนุรักษ์ทะเลเองได้ สัตว์ทะเลคงไม่ปล่อยให้บ้านของตัวเอง ถูกทำลายด้วยฝีมือมนุษย์ มาร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูให้ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของไทย สมบูรณ์และสวยงามตลอดไป กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คุณผู้ชมครับการประชุมครั้งนี้นะครับเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับในหัวข้อเรื่องที่ว่าสู้วิกฤตการกัดเซาะชายฝั่งทะเลและเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามจากภาวะโลกร้อนครับซึ่งตอนนี้ครับผมอยู่ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับซึ่งเล็งเห็นนะครับความสำคัญของงานในครั้งนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นวิกฤตต่างๆนะครับเราจะร่วมมือแล้วก็ฝ่าฟันไปด้วยกันครับซึ่งงานในครั้งนี้ครับจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับ
ปัจจุบันพื้นที่ชายฝั่งทะเลของประเทศไทยกำลังเผชิญวิกฤตปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างรุนแรงจากการสำรวจของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งปีพุทธศักราช 2550 พบว่าอัตราของการกัดเซาะชายฝั่งทะเลเกิดขึ้นในทุกปีและมีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทุกๆภาคส่วนตื่นตัวที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และเร่งหาวิธีเพื่อแก้ปัญหาด้วยการประชุมเชิงปฏิบัติการสู้วิกฤตการกัดเซาะชายฝั่งทะเลและเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามจากภาวะโลกร้อนณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล
กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวนารากรชยายนค่ะในนามของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเอาละค่ะตอนนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการสู้วิกฤตการกัดเซาะชายฝั่งทะเลและเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามจากภาวะโลกร้อนค่ะ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจึงได้เร่งดำเนินการในภารกิจต่างๆเพื่อป้องกันให้ชายฝั่งทะเลไทยยังคงไว้ด้วยความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนโดยภายในงานนี้ได้รับเกียรติจากคณะท่านสุวิทย์ คุณกิติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขึ้นให้เกียรติกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของงานในครั้งนี้ด้วยล่ะครับ
ท่านนายกเองท่านพูดกับผมมาตลอดนะครับว่า ไอ้เรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้ดูแลมากน้อยแค่ไหนเพียงไรท่านให้คำแนะนำในเรื่องของการทำการศึกษาวิจัย นะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้น้อมรับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีไป แล้วก็มีการดำเนินการจัดตั้งศูนย์วิจัยสมุทรศาสตร์เพื่อทำการศึกษาวิจัยอย่างต่อเนื่องถ้าเราจะมองการแก้ไขปัญหาในคราวนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราคงต้องมองลักษณะขององค์รวมหรือ holistic approach ให้มากขึ้นครับแล้วก็จัดรูปแบบวิธีการในการดำเนินการให้เป็นสัดส่วนตามลำดับความสำคัญและก็เชื่อมโยงกัน ในนามของศูนย์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในนามของพี่น้องประชาชนนะครับทั้งหมดต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่ท่านได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้และก็ยก ความสำคัญของเรื่องนี้ขึ้นมาเป็น national agenda หรือเป็นนโยบายระดับชาติที่ทุกคนต้องให้ความใส่ใจ
พลังสำคัญในการร่วมแรงร่วมใจในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพณท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานครั้งนี้
ปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสาเหตุเท่านั้น ที่สำคัญก็คือหลายสาเหตุนั้นเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์เราเอง ก็จึงเป็นปัญหาซึ่งเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องของปัญหาการถือครองที่ดินหรือการใช้ประโยชน์ที่ดิน ที่ติดกับทะเล สิ่งที่รุกล้ำเข้าไปในน้ำก็ส่งผลต่อการตกตะกอนทรายการเปลี่ยนแปลงของสายน้ำ เพราะฉะนั้นวันนี้การ ประชุมสัมมนาในเชิงปฏิบัติการ ควรที่จะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ กับเรื่องของการบูรณาการในการแก้ไขปัญหา และที่สำคัญก็คืออยากจะย้ำว่า จะต้องมีการ มองไปที่สาเหตุอื่นๆมากไปกว่าเรื่องของภาวะโลกร้อนหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือการเข้าไปแก้ปัญหาสาเหตุที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ด้วยกันเองผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ก็จะทำให้การแก้ไขปัญหานี้ได้รับการปรับปรุงอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็นำไปสู่การวางรากฐานกติกาของการแก้ไขปัญหาในอนาคตในระยะกลางระยะยาวต่อไปขอขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้และขอยืนยันครับว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่รัฐบาลจะให้ความสนใจใส่ใจ ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จก้าวหน้าในการประกอบอาชีพการงาน และขอเปิดการประชุมณ บัดนี้ครับ
ณวันนี้คือการรวมพลังคลังสมองระดมความคิดเพื่อต่อสู้กับวิกฤตการกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทย และเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามจากภาวะโลกร้อน คือจุดเริ่มต้นครั้งยิ่งใหญ่ที่จะทำให้แผ่นดินไทยยั่งยืนไปตลอดกาล
ถ้าระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยและแผ่นดินกรุงเทพยังทรุดลงเนื่องจากการใช้น้ำบาดาลปัญหาเรื่องของการอ่อนตัวแล้วก็ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากการกัดเซาะชายฝั่งบริเวณสมุทรปราการซึ่งมันอยู่ไม่ห่างไกลนักจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเราจะป้องกันแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ได้อย่างไรนะครับเพราะถ้าน้ำสูงขึ้นอีกประมาณเมตรหนึ่งเนี่ย กรุงเทพจะท่วมหมดนะครับ25จังหวัดจะได้รับผลกระทบความเสียหายมันจะถึง 3.3 ล้านล้านบาทนะครับแต่ผลกระทบเศรษฐกิจระยะยาวนี่ไม่สามารถที่ประมาณการได้หัวใจสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่ธรรมชาติคน เพราะคนไปทำลายธรรมชาติธรรมชาติถึงกลับมาเล่นงานเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนหยุดการตัดไม้ทำลายป่าหยุดการ บุกรุกป่าชายเลนบุกรุกพื้นที่ชายหาดชายฝั่งทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ช่วยกันฟื้นฟูระบบนิเวศกลับคืนมาผมคิดว่าจะป้องกันแก้ไขปัญหานี้เลยอย่างเงี้ย
สำหรับการประชุมในครั้งนี้นะครับนับว่าเป็นการเริ่มต้นแก้ปัญหามิติใหม่เลยก็ว่าได้นะครับส่วนการประชุมในครั้งนี้มีอะไรน่าสนใจขนาดไหนต้องติดตามกันในช่วงหน้าครับ
เป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปหรือไม่ หากจะเก็บไว้ชื่นชมคนเดียว ร่วมอนุรักษ์ปะการังเพื่อความสวยงามของท้องทะเลไทย กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง หากไม่ช่วยกันรักษาธรรมชาติ ภาพเหล่านี้คงเหลือแค่ ความทรงจำ ความสวยงามเหล่านี้สร้างขึ้นได้ด้วยปะการังเทียม ร่วมอนุรักษ์ปะการังสมบัติของท้องทะเลไทย โดยใช้ปะการังเทียม
ถ้าสัตว์ทะเลพูดได้และทำอะไรได้เหมือนมนุษย์ ถ้าอนุรักษ์ทะเลเองได้สัตว์ทะเลคงไม่ปล่อยให้บ้านของตัวเองถูกทำลายด้วยฝีมือมนุษย์มาร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูให้ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของไทย สมบูรณ์และสวยงามตลอดไปกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คุณผู้ชมครับสำหรับการประชุมครั้งนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น4กลุ่มย่อยๆด้วยกันนะครับแต่ละกลุ่มนั้นก็มีเนื้อหาและก็เรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปครับและก็จะมีการสรุปรวมกันอีกครั้งนะครับในกลุ่มใหญ่ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเนื้อหามีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
หลังจากพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการสู้วิกฤตการกัดเซาะชายฝั่งทะเลและเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามจากภาวะโลกร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดร.ศักดิ์สิทธิ์ตรีเดชก็ได้ให้เกียรติขึ้นปาฐกถาพิเศษในเรื่องสถานการณ์และภารกิจตามมติคณะรัฐมนตรีในการป้องกันแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลและการเตรียมพร้อมรับมือผลกระทบจากระดับน้ำทะเลที่อาจเพิ่มขึ้นจากภาวะโลกร้อน
ในช่วงที่ผ่านมานะฮะทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำการสำรวจนะพื้นที่ที่เรา สูญหายไปเนี่ย110,000 ไร่ไม่น้อยกว่าตรงนี้นะที่หายไปจากการกัดเซาะการสูญหายตรงนี้เนี่ยมันก็จะกระทบทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในหลายพื้นที่นะประชุมที่โคเปนเฮเกนก็ยังสรุปไม่ได้ก็เสียเวลาไปอีกแล้ว1 ปีนะครับตั้งแต่เจรจากันมา10 ปีเนี่ยยังไม่ได้ปฏิบัติเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราถึงจะต้องรีบแก้ปัญหาแล้วท่านคิดดูว่าเวลามันคืบคลานเข้ามานะทีนี้เราจะต้องเตรียมตัวจะต้องปรับตัวมันไม่ใช่ว่าปัญหามาแล้วคุณแก้ปัญหาภายในวันเดียวนะครับมันจะต้องทำล่วงหน้า เป็นเวลา10 ปี
การประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ยังได้แบ่งการประชุมย่อยออกเป็น4กลุ่ม4พื้นที่ประกอบด้วยชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนบนรูปตัวกอ ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนล่างชายฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งในการแบ่งกลุ่มประชุมย่อยในครั้งนี้ก็เพื่อเสนอแนะแนวทางและกรอบแผนงบประมาณในการจัดการป้องกันแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเล และการเตรียมพร้อมรับมือผลกระทบจากระดับน้ำทะเลที่อาจเพิ่มขึ้นจากภาวะโลกร้อน
กรมทรัพยากรทางทะเลฉบับเป็นผู้ดำเนินการในการจัดแผนบูรณาการ หรือแผนยุทธศาสตร์ด้วย ในการที่จะดำเนินการในการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งแต่จัดทำรูปแบบมาตรฐานพื้นที่ในแต่ละแห่งไม่ว่าทั้งป่าชายเลนไม่ว่าพื้นที่ชายฝั่งที่เป็นทรายหรือว่าที่เป็นหาดหิน จากการดำเนินการตามรูปแบบอย่างนี้นะครับในการที่ให้ความรู้ทางวิชาการกับกลุ่มชุมชนนะครับในแต่ละจังหวัดที่เข้ามาประชุมร่วมกันในครั้งนี้จะทำให้เกิดมีการเขียนกรอบงบประมาณในการที่จะดำเนินการจัดการบริหารอย่างไรเพื่อที่จะให้สมบูรณ์อย่างยั่งยืนนะครับในลักษณะของความคงอยู่และระบบนิเวศวิทยาก็มีความอุดมสมบูรณ์ด้วย
การประชุมเชิงปฏิบัติการในเรื่องสู้กับวิกฤตการกัดเซาะชายฝั่งทะเลและเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามจากภาวะโลกร้อนได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยปฏิบัติภารกิจและประชาชนทั่วไปที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก
การกัดเซาะชายฝั่งแน่นอนมันเกิดขึ้นต่อเนื่องไปอยู่แล้วนะแต่สิ่งที่ผมคาดการณ์ในระยะกลางน้อยกว่า10 ปีนี่ก็คือจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพตอนนี้เราต้องมองภาพวัตถุประสงค์ร่วมกันขณะนี้ประเทศไทยแผ่นดินหายงั้นเราทำเพื่อให้เขาอยู่อย่างยั่งยืนนะต้องคิดตัวนี้ก่อน concept อย่าไปคิดเล็กๆน้อยว่าจะทำอะไรแล้วมีผลประโยชน์ในแต่ละที่เนี่ยต้องอย่าคิดอย่างนั้นต้องคิดว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย ประเทศอยู่ไม่ได้คุณก็อยู่ไม่ได้
อย่างน้อยภาคประชาชนเนี่ยต้องเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามามีส่วนรู้คืออย่างน้อยต้องมีการส่วนร่วมในลักษณะร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไขร่วมตัดสินใจและอีกประเด็นสำคัญคือต้องร่วมรับผิดชอบด้วยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการพัฒนาชายฝั่งเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรหรือไม่อย่างไรในภาครัฐเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของเจ้าหน้าที่ลงไปเนี่ยอย่างน้อยต้องติดอาวุธทางปัญญาให้กับภาคประชาชนก่อนว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเหตุมันเกิดจากอะไรมันมียุทธศาสตร์ที่การขับเคลื่อนแล้วเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยคิดว่ามันจะเกิดทิศทางที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ คงหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ว่าเป็นปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ในวันนี้ทุกพลังที่มาร่วมมือร่วมใจหาแนวทางการแก้ไขปัญหาดูเหมือนจะเป็นพลังที่สำคัญที่คอยจะขับเคลื่อนให้ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้อยู่บนโลกใบนี้ต่อไปอีกนานเท่านาน
การประชุมในครั้งนี้นะครับเป็นการรวบรวมข้อเสนอแนะและก็แนวทางนะครับรวมถึงการวางแผนงานต่างๆนะครับในเรื่องของการทำงานเพื่อหาแนวทางร่วมกันครับในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลของไทยอย่าให้ชายฝั่งทะเลไทยนะครับหายไปในท้องทะเลนะครับเราทุกคนต้องช่วยกันครับหากท่านผู้ชมท่านไหนครับมีข้อเสนอแนะหรือว่าอยากจะติชมรายการนะครับสามารถส่ง SMS มายังหมายเลขที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ